บอยยืนยัน โต้งและปรางเลิกกัน โต้งและปรางเลิกกัน พิธีกรดัง ฟันธง จบความรัก สิบ ปี เป็นกระแสข่าวมาตลอดเกี่ยวกับเรื่องราวรักร้าวค่ะ ระหว่างปรางกัญญ์ณรัณกับโต้งทูพีแรปเปอร์ชื่อดัง ซึ่งที่ผ่านมาทั้งสองฝ่ายก็เก็บตัวเงียบไม่ออกมาเคลื่อนไหวพูดถึงเรื่องราวดังกล่าวอย่างชัดเจน ทำเอามีการคาดเดาไปกันต่างๆนานาอัปเดตล่าสุด บอยวันบันเทิง ฟันธง โต้งและปราง จบความรัก สิบ ปี พร้อมเผยสาเหตุของรักร้าวในครั้งนี้ ไม่รู้จริงไม่พูดแน่นอน โดยเรื่องนี้ต้องถึงบอย ทางช่อง YouTube ทางบอยได้เปิดเผยว่าการออกมาพูดในครั้งนี้ ตรงนี้ชัดๆ กรณีโต้งและปรางคู่นี้ใช้คำว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา ต้องใช้คำย่อ แต่พี่บอยขอพูดชัดๆ โต้งและปรางรักกันมา สิบ ปี ยืนยันว่าข้อมูลทั้งหมด ขอโทษโต้งและปรางที่ต้องพูดจบความรักตลอด สิบ ปี เรียบร้อย จบตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา โต้งทูพี ทำเซอร์ไพรส์ขอปรางกัญญ์ณรัณแต่งงานที่นิวยอร์ก หลังจากนั้น หก เดือนที่ผ่านมา เริ่มมีการสั่นคลอน เรื่องมือที่สามไม่มี หันหลังให้กันแบบยังรักกัน จบกันด้วยดี ฝ่ายชายอยากจะยืดความสัมพันธ์ และเคลื่อนไหวล่าสุด ง้อไม่สำเร็จ เรื่องความรักไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูก ชีวิตคู่บางเรื่อง อะไรปรับได้ก็ต้องปรับบ้าง เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับมือที่สามใดๆ บอกแล้วว่าเป้าหมายในชีวิตเริ่มต่างกันนั่นเองค่ะ